อ๋อ ตัวนี้เป็นโซนเลี้ยงไก่ไข่เนาะท่านเนาะ
ไก่ไข่ครับ ผมซื้อไก่พร้อมไข่มาเลยตัวละ200มาถึงกับไข่เลย
ตัวละ ขายเลย
ครับก็ได้เก็บมื้อละ40ไข่บางมื้อก็เกือบ50
อืม
60 ตัว
ถือว่า คุ้มค่าอยู่บ่แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อก็หักค่าหัวอาหารออกแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณ6-70 บาทนี่แหละ
อืมบ่
ต่อมื้อ
ต่อมื้อ
ครับกำไรบ่หลายดอกไก่ไข่แต่เราก็ถือว่าเป็น
อืม
เพิ่มในส่วนที่ จริงๆเฮาก็มีลูกมีหลานมันก็กินไข่ดีอยู่แล้วนะ
ครับผม
เฮาก็ ซื้อว่าได้ขายแหน่ได้กินแหน่
ได้ ได้ขายได้กินของสดๆเนาะท่านเนาะ
ครับสดเก็บบ่ายกินค่ำ
อืมครับเลย
บ่เคยขามือจักเทื่อไข่บ่เหลือขามือพอเป็นไข่ที่สด
โอเคครับเลย ครับ
เพราะเฮาเฮ็ดเองนี่มัน สดบ่ต้องบ่แม่นไข่ค้างอาทิตย์จังค่อยได้กินบ่แม่น
อืม มันไข่ตลอดเลยท่านมันอายุการใช้งานมันโดนบ่
ก็คิดว่าหลายปีอยู่เดะนี่มันผ่านมาได้ปีหนึ่งมันก็ยังไข่ดีสม่ำเสมออยู่
ครับ
ก็ถือว่าไข่สม่ำเสมอของมันอยู่
แต่รายได้ก็พอได้เนาะ
พอได้ครับผสมประเสกัน
แต่ว่าปัญหาอุปสรรคมันมีหยังแหน่ครับนี่
อุปสรรคก็คือเราต้องขยันเก็บไข่มันเพราะเราบ่ได้เฮ็ดแบบกรงตับคือบางครั้งบางทีมันไข่ออกแล้วเนี่ยมันสิเคลียร์เล่น
มันสิแตก
มันอาจสิแตกแล้วมันก็จิกกินจังซี่นะ
อื ม
เราก็มาสวนยามใดก็เก็บออกมาพักไว้ข้างนอก
ครับ
อย่าปล่อยให้มันกระโดดเข้ากระโดดออกมันก็เหยียบแตกที่หมดก็มี
อืม อายุ หลายบ่เขาสิได้เป็นไก่ปลด
ก็บ่ค่อยรู้คือกันได้ตัวนี้ก็คิดว่ามันพูดแล้วมันไข่ไปเรื่อยๆจนมันเซาไข่พู้นแหล้ว
อืม วัคซีนนี่เขาให้มาเรียบร้อยเราบ่ต้องเฮ็ดเลย
ครับ ก็มีผสมวิตามินเอาวิตามินผสมน้ำให้มันกินแหน่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของมัน
ไข่นี่เราต้องเน้นหัวอาหารบ่ท่าน
ก็ให้กินหัวอาหารตลอด
อย่างเดียว
ครับ
ถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นอาหารเสริมนี่มันมีส่วนมี
ก็ มันก็สิมีแหนแดงแหละที่เอามาเสริมให้มันกินเล่น ยามเป็นอาหารว่างมันซื่อๆ
อืม ครับ
เสริมว่ามาให้มันได้กินผัก
โอ้ดี
ถ้าไก่สาวบ่ทันไข่นี่สิตัวละ140แต่เราเอาแบบตัวละ200นี่มาถึงไข่เลย
ไข่เลยบ่ ไข่ตัวแรกจักเปอร์เซ็นต์ครับสิได้ไข่
มาถึงกับ60ตัวนี่ก็ได้20กว่าไข่เลยมื้อแรก
<laughs> อืมก็ถือว่า
มื้อแรกได้21ไข่
11ไข่
จากนั้นมาก็ขยับเรื่อยๆ20 30ขึ้นมาเลย
40 50 สูงสุดนี่จักไข่ครับสูงสุด
สูงสุด55
อืม55
เคยเก็บได้มื้อหนึ่งอยู่55ฟอง
ครับ
60ตัวนี่เคยได้สูงสุด55แต่ว่ายืนพื้นนี่คือ45 46ฟอง
ครับถือว่าตั้งแต่เลี้ยงมาครบปีหนึ่งนี่ กำไรได้ท่าน
กำไรก็ที่ว่าไปแล้วมื้อละ5 6 17 บาท
อ๋อตัวนี้ได้แน่นอนเลย
ได้แน่นอน60 70 บาทได้อยู่
อืม
หาค่าหัวอาหารออกแล้วได้
ครับ
ครับ
ไก่ตัวละ260ผม
คันอยากได้กำไร10,000ก็ต้องเรียก10,000ตัวนั่นแหละ
<laughs> ตัวนี้เลี้ยง60ตัว
60ตัวก็ได้อยู่60 70 บาท
12,000เนาะ
คันเฮาบ่คิดค่าแรงเด้
อืม
นี่
ซื้อพันธุ์มาก็ ประมาณ12,000
ตัวละ200แหละ
แม่นตัวละ200 60 ตัว
เออ 60 ตัว
ก็ 12,000 ปีหนึ่งก็ได้กำ
12,000 เออ ปีหนึ่งก็คิดว่าเดือน 6 6 38ก็ได้อยู่ดอกกำไรเดือนละ2,000
เดือนละ2,000เนาะ
หาค่าต้นทุนก็แล้วเดือนละ2,000เออก็คิดว่าปีหนึ่งก็คือสิได้ทุนคืนแล้วล่ะ
แม่นปีหนึ่งได้ทุนคืนแล้วเราก็สามารถปลดเนาะ
เออ ครับ
ก็สิได้กำไรมาอีกทอดหนึ่ง
เออก็ได้
ครับ
นี่ก็สิเอาไข่มันไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเซาไข่พู้นแหล้ว
ต่อไปเนาะ
มันยังสมบูรณ์ดีอยู่
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
เออยังสมบูรณ์ดีอยู่
ถือว่าบ่ขาดทุน
บ่ขาดทุนดอก
แต่ว่าเลี้ยง5-6ตัวพอกินนี่แนะนำให้ซื้อกินดีกว่าเนาะ
เออคันว่าอยากนอกจากสิอยากกินฝีมือว่าเลี้ยงเองกินเองสิเอออย่าไปคิดหยังมาก
เออ ครับ
คันคิดมากคิดเรื่องผลกำไรนี่มันต้องเฮ็ดเป็นหมื่นตัวพู้นจั่งสิเห็นกำไร
เฮ็ด เฮ็ดได้หลายๆเฮ็ดหลายๆแม่เนาะ
เออ ครับ
ครับ
คันคิดว่าสิเลี้ยงไก่ไข่เพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเองนี่ต้องเลี้ยงพู้นระดับ5,000แม่40,000 แม่พู้น
อืม ตัวนี้เราเป็นเกษตรผสมผสาน
เออผสมผสานเราก็เอาหลายๆอย่างซื่อๆ
ครับต้องมีแต่รายได้เนาะท่านเนาะบักนาวก็แม่นเป็ดไก่
ครับ
ได้เบิดไก่บ้านไก่อันนี้มันโอ้สิได้เดือนหนึ่ง
เออ
ได้หลายอยู่เดะนี่
ที่รายได้หลักนี่ก็สิ
เป็นหมู
ลูกหมูที่มันผลตอบแทนที่เป็นก้อนแน่
ครับ
ไก่ไข่มีอยู่60แม่
ไข่ๆนี่มีอยู่60แม่บ่ท่าน
ครับ60บางมื้อก็ได้45ไข่บางมื้อก็50
อืม มันเป็นสายพันธุ์หยังครับตัวนี้ครับเป็ดไข่ไข่นี่
ผมก็สั่งทางโทรศัพท์คือกันเดะนี่เห็นเขาโพสต์ขายในโทรศัพท์
อืม โพดโพดขายก็
เออสั่งเขาเขาก็มีรถมาส่ง
ซื้อเลย ตัวนี้โดนยังครับนี่
ได้ปีหนึ่งแล้วนี่
โอ้ได้ปีหนึ่งั
ส่งเดือนกันยายนปีที่แล้วนี่ก็ครบรอบเกือบน่าสิครบรอบเกือบปีของมันแล้ว
อืม ไข่ตลอดเนาะ
ไข่ตลอด ได้เก็บไข่ทุกมื้อ
ทุกมื้อเลย
เออ
ตัวนี้ก็เป็นรายได้ประจำประจำวันไปแล้วเนาะ
ประจำมื้อประจำมื้อ
แม่น
ก็เหลืออยู่ดอกกำไรมันมื้อละ60-70บาท
อืม
คันเราบ่คิดค่าแรงมันก็พอเราขายไข่ได้มื้อละ200กว่าบาทอยู่แล้วนะ
โอ้แม่น
200กว่าหักค่าอาหารออกเนาะกินได้4มื้อ
สอบถึง4มื้อเนาะ
4มื้อแต่ก่อนอาหารเพิ่น3 420เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นไป460 แล้ว
มันถูก แม่นมันก็แพงไปเรื่อยเนาะ
เออแพงขึ้น
แต่ว่าไข่เราก็ยังขายเหมือนเดิม
ขายผมบางเทื่อก็ขายปีก4หน่วยอิหยัง5หน่วย 20 5หน่วย20มันก็ตกหน่วยละ4บาทเนาะจะไปทางพุ่นเพิ่นเลยบ่ทัน
520 ก็จะไปเบิ่งไปหว่านแหเนาะ
ได้ล้าง เออ
ครับไข่โอ้ได้อยู่มื้อละเท่าใดก็40 50ไข่บ่
ครับ40ขึ้นแหละ
40ขึ้นเนาะ
ครับ
เพราะไก่มันไข่บ่พร้อมกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผมมันบางมีบางตัวมันก็พัก ช่วง